กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ ไปดูบรรยากาศสุดคึกคักและก็ชื่นมื่นนะครับ กับงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับ ลาราชการแล้วก็นำทีมพรรคเพื่อไทยเนี่ยขึ้นรถไฟนะครับ ไปจัดสัมมนากันที่หัวหินนะครับ นายกบอกว่านี่เป็นการขึ้นรถไฟในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ
ฮะ
เออแล้ว
คือนายกเนี่ยพาครอบครัวไปด้วยนะครับ
ครับ
บุตรแล้วก็เนี่ยดูจากในภาพได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีอดีตนายกเศรษฐาทวีสิน
ครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยเห็นไหมฮะอันนี้ตอนขึ้นเนี่ยอ่ายังยังไม่เห็นอดีตนายกทักษิณนะฮะ
อืม ใช่ เพราะว่านี้มาขึ้นกันที่หัวลำโพงใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
แล้วก็มาเนี่ยเขาบอกว่าจะโดยสารไปถึงสถานีหนองแกนะครับ ที่อำเภอหัวหินนะครับ แล้วใช้ขบวนรถพิเศษ เก้าหนึ่งสาม Royal Blossom นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอดีตนายกเศรษฐาเนี่ยเดินทางมาถึงก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปพูดคุยกับอดีตคนทำงานร่วมกันสมัยที่ท่านเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ไปคุยกับหลายคนแล้วก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าโหเป็นบรรยากาศที่แบบชื่นมื่นนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความคิดถึงนะครับ ทีนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็มาถึงตามมานะครับ อย่างที่บอกไปมาพร้อมกับครอบครัวนะครับ แล้วก็ลูกๆนะครับ มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มากล่าวต้อนรับ แล้วก็มาพูดถึงภาพรวมผลงานระบบคมนาคมของการรถไฟนะครับ ก็มาเล่าถึงเรื่องโครงการรถไฟรางคู่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อ สาม สนามบินก็มาเล่าให้กับนายกรัฐมนตรี และก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยให้ได้รับทราบนะครับ
นายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ขอสวัสดี อดีตนายกเศรษฐาวันนี้ร่วมสนุกกับพวกเราด้วยซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยจะเดินทางไปสัมมนาและได้พาครอบครัวมาด้วยและได้เจอครอบครัวเพื่อไทยด้วยซึ่งเปรียบเสมือนว่าไปกับครอบครัวเชื่อว่าวันนี้จะมีความสุขและสนุกสนานอย่างแน่นอนและดีใจที่ได้นั่งรถไฟซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่กลับมาขึ้นรถไฟอีกครั้งหนึ่งและดีใจที่วันนี้ ได้มากับพรรคเพื่อไทยโดยขอขอบคุณนายสุริยะ ที่ได้บอกเล่าถึงอนาคตของการเดินทางคมนาคมของประเทศ ให้เห็นอนาคตที่สดใสซึ่งวันนี้มีความพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางและจะมาประเดิมก่อนซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่ารถไฟมีอะไรบ้างและจะทำอย่างไร
อืม ครับนี่นะครับก็อย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ไม่เห็นภาพอดีตนายกทักษิณเพราะว่านี่ครับอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยเดินทางมารอขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟบางบำรุนะครับ
อันนี้อยู่ใกล้บ้าน
อ่าก็เลย
อยู่อยู่ใกล้บ้านจันทร์สองล่า
เลยมารอที่นี่นะครับเพราะว่าจะไปด้วยนะครับท่านจะไปเป็นวิทยากรในงานสัมมนาโครงการเสริมศักยภาพสสและบุคลากรทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยทีนี้พอมาถึงก็มีตำรวจจากทางสน.บางพลัดนะครับมีนายสถานีรถไฟเนี่ยมารอต้อนรับประชาชนก็มาเนี่ยนะครับเข้ามากอดนะครับหลายคนก็มาเซลฟี่นะครับมาถ่ายรูปบางคนนี่เป็นแบบแฟนคลับรุ่นเก่าแก่ก็มีการนำบัตรสมาชิกพรรคไทยรักไทยเมื่อสมัยก่อนนู้นเลยนะครับมาให้กับคุณทักษิณเนี่ยได้เซ็นชื่อนะครับบางคนก็เอารูปมาเนี่ยมายื่นให้เซ็นกันตรงนี้เลยนี่นี่นี่
ครับ เอามารอเลยฮะเข้าคิวรอ
นะฮะ
รูปเพราะว่าอันเนี้ยแฟนเก่าไทยรักไทยเนี่ยถึงคุณทักษิณเนี่ยหายไปสิบเจ็ดปีอยู่ต่างประเทศนะ
ครับ ครับ
ก็ยังรักและก็ยังมาแบบเนี่ยดูดิฮะดูบรรยากาศเห็นเลยนะฮะ
เอารูปมาด้วยนะฮะหลายคนก็มาเซลฟี่นะครับแต่ทีนี้ระหว่างรอรถไฟนะครับทางอดีตนายกทักษิณเนี่ยเล่าย้อนกลับไปบอกว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยไม่ได้นั่งรถไฟมานานมากแล้วอ่ะตั้งแต่ปี
ฮะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนุ่นนั่งครั้งสุดท้ายปี สองห้าสี่แปด นะครับไปหาเสียงที่ภาคอีสานตอนนั้นนะครับไปที่อุบลราชธานีแล้วก็มีการประชุมกันบนรถไฟด้วยทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้นะครับนายกทักษิณหันมาแซวสื่อมวลชนด้วยที่เคยทำข่าวตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนั่นแหละนะฮะ
สมัยไทยรักไทยฮะ
อ่าบอกว่าโอ้โหสื่อเนี่ยยังไม่แก่เลยแต่ว่าตัวเองเนี่ยแก่แล้วก็โทรมไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ยังบอกว่าการเดินทางไปด้วยรถไฟที่ไปหัวหินวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกหลังจากที่เดินทางกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับ นักข่าวถามว่าโอ้มาขึ้นรถไฟครั้งนี้เห็นรถไฟเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไปบ้างหรือเปล่านายกอดีตนายกทักษิณบอกว่าก็เห็นแค่ทาสีใหม่ <laughs> นะฮะบอกแบบนี้นะฮะ
อ่านี่นะฮะ ลูกสาวนะครับหอมแก้มนะครับนายกแพทองธารชินวัตรมารับ
อ่า
พร้อมกับอดีตนายกเศรษฐาทวีสินก็ขึ้นรถไฟที่สถานีบางบำรุ
ครับ
ซึ่งอยู่ทางฝั่งธนนะฮะไม่ไกลบ้านจันทร์ส่องหล้าครับ
ครับ อ่าแล้วก็มาพูดคุยทักทายกันนะครับแล้วระหว่างเดินทางเนี่ยนะครับบนรถไฟเนี่ยอดีตนายกทักษิณนะครับใช้เวลาทักทายสมาชิกพรรคเพื่อไทยและก็สื่อมวลชนอย่างเป็นกันเองมีการนั่งคุยกันเรื่องเก่าสมัยอดีตเพราะว่าไม่ได้มาเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วก็มีการหยอกแซวนักข่าวบางคนที่เคยทำงานร่วมกันมานะครับถามถึงการพัฒนาระบบรางทางอดีตนายกทักษิณบอกว่าคือตอนนี้ไม่มีเงินเพราะผู้โดยสารใช้บริการเพียงวันละ
อืม
แปดหมื่น คนมันน้อยไปแล้วเหตุที่การรถไฟไม่พัฒนาเพราะผู้โดยสารน้อยส่วนผู้โดยสารก็ไม่ขึ้นเพราะรถไฟเนี่ยยังไม่พัฒนาแต่แน่นอนว่าต้องพัฒนาต่อเพราะระบบรางเนี่ยดีที่สุดจะต้องทำให้ราคาถูกลงและก็ตรงเวลามีความถี่ในการให้บริการที่สำคัญก็คือต้องปลอดภัยนะครับ
มีรายงานข่าวนะครับว่าช่วงหนึ่งเนี่ยสมาชิกพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งเนี่ยแนะนำว่า มาจากจังหวัดพะเยา
อ่า
นายกทักษิณก็แซวว่าเอ้าร้อยเอกธรรมนัส อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่มาด้วยหรืออันนี้คือแซวฮะเรียกเสียงฮือฮาได้เลย
อ่า ครับ
คือเห็นคนพะเยาก็คิดถึงร้อยเอกธรรมนัสอ่ะ
อ่าก็เลยมีการแซวๆกันนิดนึงนะครับ
อ่า ฮะ
ทีนี้หลังจากที่เดินทางใช้เวลาร่วมๆสามชั่วโมงขบวนรถไฟไปถึงที่สถานีรถไฟหนองแกนะครับที่อำเภอหัวหินนะครับนี่นะฮะเกือบเกือบบ่ายโมงนะครับมวลชนคนเสื้อแดงนะครับก็มารอรับกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็นี่ในภาพนะครับมีคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนานะครับมารอให้การต้อนรับด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นทางทีมสสแล้วก็ทีมงานพรรคเพื่อไทยไปขึ้นรถสองแถวนะครับที่เขาจัดเตรียมเอามาไว้เนี่ยนะครับนี่บรรยากาศนะครับระหว่างที่ไปถึงที่สถานีนะครับเหมือนกันนะฮะเหมือนกับที่สถานีบางบำรุเลยเอารูปมาให้เซ็นนะครับอ่า
ฮะ อ่ะจากนั้นเนี่ยเข้าสู่เวทีสัมมนาเลยแล้วกัน
ครับ
นายกแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกล่าวเปิดงาน ในหัวข้อ ในเรื่องของการสื่อสาร branding
ครับ
และหนึ่งปีในฐานะหัวหน้าพรรค วันนี้นายกรัฐมนตรีสามคน แต่ขอยึดตำแหน่งหัวหน้าพรรค ตนเป็นนายกรัฐมนตรีมา เก้าสิบ วัน แต่เป็นหัวหน้าพรรคมา สี่ร้อย กว่าวัน คือ หนึ่ง ปีกับอีก หนึ่ง เดือน มีความผูกพันกับพรรคเพื่อไทยอย่างมาก มีสสหลายคนพัฒนาตัวเองขึ้นมา ทำให้อยู่ในสายตาของคนทั่วไปได้มากขึ้น ทั้งยังเป็นดาวสภาคนใหม่ การอภิปรายในสภาที่น่าชื่นชม
นายกก็ยังพูดนะครับในเวทีสัมมนาด้วยนะครับบอกว่าในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยขอยืนยันกับสสในทุกพื้นที่ว่าทุกคนมีความสำคัญทั้งหมดนะครับช่วยกันทำให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยืนยันว่าต่อไปนี้จะพยายามพัฒนาพรรคต่อไปแล้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นจะจัดสรรเวลาให้ดีขึ้นแล้วก็จะมาเจอกับทางสมาชิกพรรคบ่อยๆนะฮะ
ยืนยันว่าในฐานะหัวหน้าพรรครัฐบาลเนี่ยสสทุกคนในพื้นที่เนี่ย ก็ต้องช่วยกันเพื่อให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่
อืม
อ่ะฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีฮะ
ในฐานะของหัวหน้ารัฐบาลเองนะคะก็ต้องขอ ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ว่าสสในพื้นที่ทุกๆพื้นที่ในประเทศไทยมีความสำคัญหมดเพราะว่า เป็นการติดต่อกับพี่น้องประชาชนโดยตรงเพราะฉะนั้นก็อยากให้เก็บหน้าที่ตรงนี้ไว้เรามีกี่พื้นที่ก็ขอให้ทำพื้นที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็แน่นอนทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งอะไรช่วยกัน ช่วยกันจะทำให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะวันนี้ที่เรามาเป็นพรรคเพื่อไทยทุกวันนี้เราก็ช่วยกันแล้วก็เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็วันนี้ก็มีได้เกียรติทั้งท่านนายกนิดนะคะและท่านนายกทักษิณผู้ก่อตั้งด้วยนะคะวันนี้มาก็พิเศษมากคิดว่าน่าทุกคนน่าจะอยากฟังจากอีกสองท่านแน่นอนนะคะเพราะว่ากับอิงอาจจะฟังบ่อยแล้วนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันด้วยนะ ค่ะก็วันนี้ค่ะก็ดีใจที่ได้มารวมตัวกันนะคะแล้วก็เราจะพัฒนาพรรคต่อไปและอิงจะพยายามสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะโฟกัสในงานของรัฐบาลเยอะด้วยแต่ต่อไปนี้จะต้องแบ่งเวลาที่ดีขึ้นกว่านี้ขอปรับปรุงตัวในตอนนี้ว่าจะแบ่งเวลาให้ดีขึ้นนะคะเราจะได้คุยกันมากยิ่งขึ้นด้วยประชุมพรรคหรือว่าที่สภาก็จะได้เจอกันบ่อยขึ้นค่ะอันนี้สัญญาไว้ก่อนเลยขอบคุณค่ะ
อดีตนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย บอกเลยระยะสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่านายก ได้ตั้งไข่อย่างสมบูรณ์และ ได้รับการ support อย่างดีพอสมควรจากสสทุกคนและนำพารัฐบาลที่มีพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยซึ่งต้องยอมรับว่าเหนื่อยพอสมควรแต่เชื่อว่าจะสามารถบริหารจัดการได้ดีวันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยเหลือกันช่วยปกป้องเพราะช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่ามีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล
อืมอดีตนายกเศรษฐาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยหัวใจเพื่อไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ support นายกแพทองธารไม่ไปไหนแน่นอนนะครับ ทีนี้ถึงคิวของอดีตนายกทักษิณบ้างนะครับ ขึ้นในฐานะวิทยากรพิเศษ มาบรรยายหัวข้อสถานการณ์ทิศทางโลกและการปรับตัวนะครับ อดีตนายกทักษิณบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือการที่โดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยกลับมา แล้วก็มีคนบอกว่าอเมริกาเนี่ยจะมาจัดการกับเรา เพราะว่าเราได้เปรียบดุลการค้าจากเขา ก็ต้องระวังเรื่องของการขึ้นภาษี รวมไปถึงกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์จะใช้หนี้อเมริกาจากบิตคอยน์คืออดีตนายกทักษิณบอกว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้จะชวนให้ซื้อ แต่ว่าเทรนด์มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปศึกษานะครับ นายกอาจจะต้องมอบให้กระทรวงการคลังไปศึกษาเรื่องของการใช้บิตคอยน์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังมีการพูดถึง เรื่องเมื่อสองวันก่อนนะครับ อันนี้พาดพิงไปถึงทางพรรคร่วมรัฐบาล บอกว่าเมื่อสองวันก่อนมีพระราชกำหนดเกี่ยวกับมาตรการทางภาษีระหว่างประเทศเข้าที่ประชุมครม.ปรากฏว่ามีพรรคร่วมบางพรรคหลบป่วย อย่างนี้ไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่หว่า ถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ วันหลังไม่อยากอยู่ก็ต้องบอกให้ชัดเจน เราเป็นคนพูดรู้เรื่องห้ามหนี ต่อไปใครจะหนีก็บอกว่าถ้าหนีเนี่ยก็ส่งใบลาออกมาด้วยง่ายดี
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนเกลียดพวกอีแอบ ตรงไปตรงมาง่ายๆ อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกัน
อ่ะอันนี้ชัดเจนนะอันนี้คำนี้พาดหัวสื่อทั้งออนไลน์ทั้งสิ่งพิมพ์เลย
ครับ
อ่ะนายกทักษิณต้องพูดเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
ครับ
บอกเลยว่าการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ย เพราะว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ่า
ทางเขมรกัมพูชาเนี่ยก็ขีดเส้นอ้างสิทธิ์มา
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องเราก็มีของเราก็เลยต้องวางกรอบเจรจาส่วนเรื่องเกาะกูดเนี่ยมันอยู่ในสนธิสัญญาระหว่างประเทศสยามฝรั่งเศสชัดเจน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ต้องถามว่าพลังงานที่อยู่ในทะเลอีกยี่สิบปีเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วอีกยี่สิบปีเนี่ยจะทิ้งทรัพย์สินตรงนี้ไปเหรอมูลค่าสี่ล้านล้านเนี่ยถ้าตกลงกันได้สองส่วนผลประโยชน์ในทะเลและบนบก ที่ไม่มีปัญหาก็ยังทำไม่จบต้องคุยกันซึ่งการปักปันเขตแดนทุกด้านมีปัญหาหมดแต่เราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างนี้เพียงแต่เรื่องเขตแดนมันไม่จบต้องคุยกันด้วยหลักสากล
อืม
อืม
แล้วก็บอกว่านี่เป็นแค่การวางกรอบ แต่ก็มีการโวยวายกันไปใหญ่แล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศสุดชื่นมื่นนะครับ
อืม